คุณธนเทพนะคะ กำลังจะ โชว์พลัง <laughs> ความชรา ปู่เทพนะคะ
ต้องให้พิจิตรมา
ปู่เทพกำลังจะลงไปปลูกบัวนะคะ แกจะ กระโดดบ่อให้ดูว้าวจ้า ปู่ลงไปแล้วนี่ โอ้โหมีความเป็นเด็กเบบีโอ้โหมีการโชว์สเต็ปนะคะ อันนี้คือท่าเต่านะคะ มีความสุขนะคะอ้าวหายไปแล้วปู่เทพ นู่นไปโผล่ตรงนู้นนะคะแก มีความภูมิใจในบ่อของแกนะคะ เรามาดูกันนะคะ
น้ำอุ่น
แค่นี้เสร็จแล้วเหรอพี่เทพ
ยังไม่เสร็จเลย
เป็นไงบ้างคะ นี่โชว์สเต็ปโชว์สเต็ปให้ลูกหลาน นี่นะคะ โอ้โห
เดี๋ยวขุดใหม่อีกบ่อใหญ่กว่านี้
นี่นะคือแกอยากมีบ่อมีสระว่ายน้ำของตัวเองนะคะ นี่เอาลงไปลึกเลยเผื่อน้ำมันลด เราก็มีบ่อบัวด้วยนะคะ พี่เทพบัวอันนั้นนะพี่เทพดูดิ
มันยังอยู่ปลากินหมด ปลามันกินบัวแบบนั้นแต่ไม่กินบัวแบบนี้ว่ะ
เหรอ
อืม
แล้วเนาะแล้วไอ้นั่นมันน่ะเขาเรียกว่าอะไรนะรากมันน่ะยังอยู่
ก็ยังอยู่นั่นแหละ
แล้วพี่เอาไว้ตรงไหนทำไมเห็นแต่ใบอ่ะ
อ้าวมันก็มีใบก็มีรากอยู่ข้างล่างก็จ้ำดินไว้ไง
อ๋อแล้วมันจะตายไหมน่ะ
ไม่ตายแล้ว มีเงาอยู่ไม่ตายแล้ว
นี่นะคะ ป่าเทพนะคะ คุณปู่นะคะ
หาหอยให้
นั่นแน่นี่เรื่องหอยป่าแกชอบนะคะ เดี๋ยวดูสิ นี่โอ้โหมีการโชว์อุ้งเท้าขึ้นมานะคะ นี่ โอ้โหมีสระว่ายน้ำของตัวเองเห็นไหมคะอันนี้คือท่าอึ่งอ่างนะคะ อึ่งอ่างนะคะ อึ่งอ่างขอพลังจากท้องฟ้า
ไม่ต้องไปดูหรอกไม่เชื่อลอยน้ำนะมาดูฉันลอยน้ำนี่
นี่ นี่นะคะ
น้ำที่นี่ลอยได้มันมีความหนาแน่นมาก
นี่นะคะเขาเรียกว่าเทพลอยน้ำเอาไหนดูเทพลอยน้ำทำไงคะ อ้าวนี่นะคะสเต็ปเทพลอยน้ำนะคะนี่นะคะ แต่ถ้าเทพลอยน้ำจะเหมือนอึ่งอ่างนะคะ ไปตรงนู้นเลยไปเอาน้ำที่ไหลจาก อันนู้นเลย นี่นะคะทำคลิปไว้ให้ลูกหลานนะคะ ส่งความคิดถึงให้ลูกหลานนะคะ แล้วอย่างนี้ถ้าใครไปลงไปเล่นนี่น้ำในบ่อจะเป็นในนี่ไหมอ่ะ ฮะ
ไม่เป็นหรอก
นะคะ ปู่แกจะไป คุณปู่จะไปลองน้ำไปดูน้ำที่มาไหลออกจาก ดูท่าแกนะคะ พี่เทพอย่าขึ้นไปเดี๋ยวมันตายเดี๋ยวน้ำมันลด
ออกไปให้มันมีดิน
เป็นไงมั่งน้ำ น้ำเย็นป่ะ นี่โชว์สเต็ปให้ลูกหลาน เป็นไงน้ำอ่ะ โอ้โหเหมือนเล่นน้ำตกของตัวเองนะคะ เหมือนน้ำตกป่ะ เหมือนน้ำตกป่ะพี่เทพ
สุดยอดอะมาดิ
โอ้โห ใครนะอย่าปล่อยให้คนแก่อยู่เหงาเดียวดายคนเดียวนะคะ แล้วจะขึ้นมายังไงเนี่ย อีตอนลงไปเนี่ยลงไปได้อีตอนขึ้นนี่เด ไหนนี่นะคะ มาแล้วเหมือนเด็กน้อยนะคะตอนนี้เทพทารกนะคะ อันนี้ท่าอะไรคะ
พอละคือละ
น้ำเหม็นโคลนไหม
ไม่เหม็น
และบัวนั้นพี่ฝังแล้วเหรอ
ฝังแล้ว
ผู้เชิญชวน ชาว เทพรักษาสิ
มาเด้อน้องๆมาเล่น หอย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 
นี่มีหอยนะคะหอยมายังไง เอามาปล่อยหรือมาเอง
เอเรียมาปล่อย
ธรรมชาติมากนะคะ อ้าวหันมายิ้มหน่อยค่ะคุณตาเทพ มาเด้อลูกหลานอย่าปล่อยให้เทพ
ปลากำลังโตเอาแหมาด้วย
โอเคแล้วพบกันอีก